ว้าว ว้าว โอ้ย โอ้ย
ตัวใหญ่อยู่นะ
โอ้ย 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 มันรักกันด้วย เมลดา
นี่นะ มึงตัวหนา ไม่ได้มึงตัวใต้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
โอ้ย เขาสวีทกันด้วย อันนั้นน่าจะ
มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันเดินมาแล้วเนี่ย เยอะมากเลย ให้มันโดดขึ้นข้างหลังเนี่ย ไหน ไหน โอ้ย ชะ
เขาบอกว่าห้ามให้อาหาร ให้เขากินอยู่ ดูแม่มันกำลังไต่ลงเขามา
โอ้ นู่นตัวอย่างใหญ่เลยข้างบนน่ะ
นั่นน่ะ อย่างอ้วนเลยนั่นน่ะ คือตัวที่อยู่ข้างบนอ้วนๆ
เออ นู่นตัวนี้ใหญ่มากเลย ดู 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 โอ้โห โอ้ นู่น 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 ตัวนี้ออกมาใหม่ นู่น นู่น โอ้ ดู โอ้ ไม่ต้องไปสวนสัตว์ละมิลดาเอ้ย เออ
อุ้ย เขาประทับตาตรงหน้าอกด้วย
ไอ้นั่นไง เวลา ไอ้นั่นไง เขาจะได้รู้ ถ้าตัวยังไม่มีก็จะเป็นประชากรใหม่ที่ขึ้นมา
K3 อะตัวเนี้ย เนี่ย ที่ดำรงมองรถเราเนี่ย ลิงจักจัก
นี่มันออกมาแล้วนะ เห็นไหมลูก เห็นไหม มันก็ว่า เอ้ย มาจอดหลอกมันนะ <laughs> กับข้าวก็ไม่เอามาให้ ให้ไม่ได้ค่ะ เขาบอกว่าห้ามให้อาหารลิง
นี่ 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 อีตัวเนี้ยอ้วนนี่
เออ มาละ มันจะโดดขึ้นไปหา มันจะโดดขึ้นไปหาป้าทิมแล้วนะ <laughs> เออ ไอ้ทับทิมเอ้ย เอ็งมีเพื่อนแล้วนะ ท้องใหญ่ๆ เหมือนเอ็งเลย
บูลลี่
บ๊ายบายนะลิงน้อย โอ้ อันนี้ อ๋อ นี่ไงที่ให้อาหารมันอยู่ในกรงเนี่ย มันต้องให้มัน มันต้องมากินในไอ้เนี่ย ในกรงเนี่ย อะไร เดี๋ยวมันจะกระโดดเข้า